ใครเหยียบหางหมา
ผมเหยียบเอง
อะไรอะ
คุณ
เหมือนจะโดนจีบแหละ
สุภาพสตรีทั้งสาม
สามคนเลยเหรอ
หนีอะไรอ่ะ
ก็ตกใจเสียงอะค่ะไม่รู้ว่าใครเหยียบหางหมาเฮ้ยเฮ้ยอะค่ะ
ไม่ใช่คือว่าผมน่ะนานๆทีจะเห็นสาวๆในเมือง สวยถูกใจอยากจะร้องชม
ว้าย ต้องชมคนไหนอะคะ
คนไหนอะ
สามคนเลยได้เปล่า
สามคนเลยเหรอ
สามคนเลยเหรอคะสามคนเลยได้เปล่า
ได้สิพี่
อ่ะผู้ชายเขาจะชมเราก็ยืนให้เขาชมหน่อย
จริงๆก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก
ตรงไหนบ้างดีอะคะพี่เขายืนตรงไหนบ้างเดียว
กูเนี่ย สามคนนี้เจอกูแน่
เฮ้ย ดีๆนะ
ไม่เน้นสวย
สามคนเลยไง
ไม่เน้นสวยเน้นประสบการณ์ กูจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
คิดถูกของชอบ
เป็นไง
ต้องยืนแบบธรรมดา
ชมสามคน
ดูยืนแบบนี้ประสบการณ์นั้นล้วนๆ
ธรรมดาธรรมดา
ขอชม
ได้เลยค่ะ
ไม่เน้นสวยเลยเหรอ
ไม่เน้นสวยเน้นประสบการณ์มากๆ
ดีแล้วเพื่อน ไม่งั้นต้องไปหาอีกนานเลย
พูดยังไงนี่เหมือนว่าพวกเราขี้เหร่
สามคน
ไม่ปัดกูซะด้วย จะพิสดูเรือนร่าง แม่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่กว่าเด็กกำลังพอเหมาะพอเหมาะ เหมือนหลอนตาลที่เขาเฉาะช่างหน้าเจาะออเจีย หน้าแม่ยาวเหมือนดังเกีย ช่างงามนะเป็นหนัก
สวยไหมอะ สวยไหม
นะ จะดูจมูก แม่ก็โด่งเหมือนจอมปลวกช่างสวยสะดวกงามเสด็จคอแม่ยาวเหมือนดังเป็ดช่างงามนักเป็นหนัก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นะ
สวยยังสวยแล้ววะ
ได้แล้ว
เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว
เสียงดีมาก
จะดูปากแม่ก็บางเหมือนลางหมูจะดูฟันแต่ยิ่งฟัน แม่ก็เหลืองอลามเหลืองเป็นธรรมชาติเหลืองโดยไม่ต้องเลี่ยม เหลืองอย่างนี้เขาเรียกเหลืองขี้ฟัน
ชิบหาย
ตรงไหนชมเนี่ย
สามคนอะ
ฮะไม่มีแม้แต่คำชมเหมือนเรียกพวกกูสามคนมาว่า ยังไง
หาที่ชมอยู่
มึงเอาพวกกูสามคนมาประจาน
เปล่า
หรือยังไง
มันชมเนี่ยกูไม่อยากให้มันเดินมาเลย
ทำไมอ่ะ
กูกลัวมาก กลัวคำชมมัน
สวย
สวยหรือเปล่าคะ
สวยสวย
สวยงงงไงก็ไม่รู้
เป็นไงอะ
เจ็บเอว
หนักใจไหมล่ะ
หนักอยู่
อืม
ทางโน้นทางโน้น
ประสบการณ์ก็อย่างเงี้ยแหละอีโก้ก็จะเยอะหน่อย
มันรู้มากมันเล่นตีนกับเรา
แต่คนนี้
เนี่ยคนนี้เลย
เห็นแล้วนึกถึงเกสรเลย จะทำความรู้จักได้เปล่า
ทำความรู้จักได้
ต้องขออนุญาตพี่เมียก่อน
ไม่ต้อง พี่ญาติน้อง
ขอบคุณมากพี่ผง
จะคุย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผมมีชื่อว่าแผนนะครับว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ฉันมีชื่อว่าอังกาบนะจ๊ะคือว่าฉันอังกาบเนี่ยเป็นนางข้าหลวงอยู่ในวังหลวงถ้าหากว่าคุณน่ะขาดเหลืออะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากได้รับความช่วยเหลือบอกฉันได้เลยนะจ๊ะฉันยินดีช่วยเสมอนะ
อืม
มากประสบการณ์มันก็ดีอย่างไม่ดีอย่าง
ยังไงอะ
ถ้ามากประสบการณ์แล้วบางคนนะขนมันก็เริ่มร่วง กูเอง
โถ
ไม่ใช่
ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพอดีว่าผมแผนแล้วก็ผงเพิ่งย้ายมาจากบ้านนอกครับมาอยู่ที่บ้านของพ่อออกพญาถ้าหากว่าวันไหนว่างๆคุณอากาศไม่มีอะไรทำไม่รู้จะไปไหนก็มาทักทายแล้วก็นั่งเล่นนั่งคุยกันได้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณไม่รังเกียจฉันด้วย
เออ คุณ